จะเป็นยังไงเมื่อนักโทษที่แหกคุกจากอัสคาบันกลับมีความสัมพันธ์บางอย่างกับพ่อแม่ของแฮร์รี่ และยังถูกหาว่าเป็นคนที่ฆ่าเพื่อนรัก และแถมยังต้องการที่จะได้เจอกับแฮร์รี่อีกด้วย บังฟลุ๊คลุ๊คหนังขอเสนอแฮร์รี่พอตเตอร์กับนักโทษแห่งอัสคาบัน คำเตือนเนื้อหาในเรื่องนี้มีการสปอยแหลก ใครที่ยังไม่เคยดูและไม่อยากโดนสปอยก็กดข้ามไป ส่วนท่านใดที่ขี้เกียจดูหนัง และอยากรับชมสปอยก็เข้ามาดูกันได้เลย เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมในสปอยเรื่องต่อๆไปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เริ่มเรื่องกันด้วยในวันหนึ่งมาร์ทพี่สาวลุงเวอร์นอนมาเยี่ยมที่บ้าน ซึ่งเธอก็ดูจะไม่ค่อยชอบแฮร์รี่มากสักเท่าไหร่ และหลังจากนั้นมาร์ทก็ได้ร่วมทานข้าวกับครอบครัวเดอร์สลีย์และหลังจากทานข้าวเสร็จมาร์ทก็ได้ถากถางแฮร์รี่หลายอย่าง จนแฮร์รี่นั้นได้เสกคาถาเป่าลมใส่มาร์ทเวอร์นอนก็ได้ขอร้องกึ่งขู่ว่าอยากให้แฮร์รี่นั้นถอนคาถาออก เพราะลุงเวอร์นอนรู้กฎข้อหนึ่งว่าห้ามนักเรียนต่ำกว่าอายุ 17 ร่ายคาถานอกโรงเรียน แต่แฮร์รี่นั้นไม่สน เขานั้นได้เก็บกระเป๋าออกจากบ้าน แฮร์รี่เขาเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปหยุดพักที่ข้างทางสนามเด็กเล่น แฮร์รี่ได้มองที่พุ่มไม้ฝั่งตรงข้ามที่ขยับอยู่ ซึ่งเหมือนกับว่าจะมีตัวอะไรสักอย่างที่กำลังโผล่ออกมา แต่รถโดยสารของพ่อมดแม่มดก็ได้ขับมาพอดี และคนที่มาต้อนรับแฮร์รี่ก็คือชันพายกระเป๋ารถเมล์ของรถคันนี้ และหลังจากที่เขาขึ้นรถเมล์อัศวินยามราตรีแฮร์รี่ก็ได้เห็นหนังสือพิมพ์ที่ชันพายอ่าน แต่ด้วยความสงสัยแฮร์รี่ก็ได้ถามว่าเขานั้นคือใคร และชันพายก็ได้บอกว่าเขาผู้นี้คือซีเรียสแบล็กแล้วก็เป็นนักโทษคนแรกที่สามารถหลบหนีจากคุกอัสคาบันได้ ซึ่งซีเรียสแบล็กนั้นก็เป็นลูกน้องตัวเอกของคนที่คุณก็รู้ว่าใคร และหลังจากที่เขาไปถึงร้านบ่อใหญ่รั่ว แฮร์รี่ได้เจอกับทอมที่มารับเขา และยังได้พาแฮร์รี่ไปพบกับรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ และแฮร์รี่ก็ได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำไปนั้น ทางกระทรวงก็ไม่ได้เอาผิดกับแฮร์รี่เลย เพราะว่ารัฐมนตรีแค่เหตุผลแค่ว่าแค่เป่าลมใส่ญาติแค่นั้นเอง แต่รัฐมนตรีก็ได้ตำหนิแฮร์รี่ว่าในสถานการณ์แบบนี้แฮร์รี่ไม่ควรสร้างปัญหาและก็หนีมัน เพราะว่าช่วงนี้มีฆาตกรแหกคุกลอยนวลอยู่ แฮร์รี่ก็ได้ถามกับรัฐมนตรีว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเขา แต่รัฐมนตรีก็ได้บ่ายเบี่ยงว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลย และแถมรัฐมนตรียังได้นำหนังสือเรียนของแฮร์รี่มาให้ด้วยเช่นกัน รัฐมนตรีก็ได้สั่งให้ทอมพาแฮร์รี่ไปที่พัก และในเช้าวันต่อมาแฮร์รี่ก็ได้ตื่นขึ้นเพราะกับความสงสัยในหนังสือเรียนเล่มหนึ่ง และพอสมุดได้เปิดออกมันก็จ้องจะทำร้ายคนที่เปิด ซึ่งแฮร์รี่ก็ได้หลอกล่อสมุดเล่มนั้นและก็ได้จัดการมันลงได้ และเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไปเล่าให้เฮอร์ไมโอนี่ฟัง ซึ่งเฮอร์ไมโอนี่และครอบครัววีสลีย์ก็ได้กลับมาจากการเที่ยวอียิปต์ อาเธอร์ที่ได้เห็นแฮร์รี่ก็ได้คุยกับแฮร์รี่ส่วนตัว เพราะว่าเรื่องที่อาเธอร์จะเล่านั้น ทางกระทรวงก็ไม่อยากให้เล่าให้แฮร์รี่ฟัง แต่อาเธอร์นั้นได้เล็งเห็นแล้วว่าแฮร์รี่นั้นมีอันตราย ถ้าหากซีเรียสแบล็กได้เจอกับแฮร์รี่ ถึงแม้ว่าซีเรียสจะไม่เหลืออะไรแล้ว แต่เขาก็ยังเป็นลูกน้องภักดีต่อลอร์ดวอลเดอมอร์ แต่นั่นก็มีเหตุผลเพียงพอที่จะฆ่าแฮร์รี่ เพราะว่าแฮร์รี่เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ลอร์ดวอลเดอมอร์ไม่สามารถหวนสู่อำนาจได้ ซึ่งอาเธอร์ก็อยากให้แฮร์รี่สัญญาว่าเขานั้นจะไม่ตามหาซีเรียส แต่แฮร์รี่นั้นก็คิดว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะตามคนที่กำลังจะฆ่าเขา และเมื่อแฮร์รี่ได้ไปอยู่บนรถไฟเขานั้นก็ไม่มีที่จะนั่ง แต่ก็เหลือห้องห้องหนึ่งซึ่งมีคนนั่งอยู่ แต่พอทั้งสามคุยกันไปสักพักหนึ่งรถไฟก็เกิดขัดข้อง และความหนาวเย็นก็ปกคลุมไปทั่วรถไฟ และก็ได้มีร่างใหญ่ดำสนิทคล้ายๆยมทูตมาได้เปิดประตูเข้ามาแล้วก็ได้เจอแฮร์รี่ และหลังจากนั้นความทรงจำอะไรบางอย่างของแฮร์รี่ก็ได้โผล่ออกมา แต่ก่อนที่สถานการณ์จะแย่ไปมากกว่านี้ก็มีชายคนหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้จัดการกับผู้คุมวิญญาณ และแฮร์รี่ก็ได้สลบไปสักครู่หนึ่งก่อนที่เขานั้นจะตื่นขึ้นมา และชายที่ช่วยแฮร์รี่ไว้ก็คือศาสตราจารย์อาเดลูปิน และลูปินก็ได้ให้ช็อกโกแลตกับแฮร์รี่ไว้ ก่อนที่เขานั้นจะไปหาคนคุมรถไฟ ทั้งสามได้คุยกันถึงเรื่องผู้คุมวิญญาณ เฮอร์ไมโอนี่ก็ได้ให้ความเห็นว่าผู้คุมวิญญาณคงคิดว่าซีเรียสแบล็กอยู่บนรถไฟ และในโถงกลางของโรงเรียน ดัมเบิลดอร์ก็ได้กล่าวต้อนรับศาสตราจารย์คนใหม่ที่จะสอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืด นั่นก็คือศาสตราจารย์อาเดลูปิน และแฮกริดก็ได้รับการเลื่อนขั้นเป็นศาสตราจารย์ด้วยเช่นกัน และฮอกวอตส์ก็ได้ให้การรับรองกับผู้คุมวิญญาณเพื่อที่จะตามหาซีเรียสแบล็กถึงผู้คุมวิญญาณจะไม่ยุ่งกับกิจกรรมในโรงเรียน แต่ก็ไม่ใช่ว่าผู้คุมวิญญาณจะทำร้ายนักเรียนไม่ได้ และต่อมาในคาบวิชาแรกของการเรียนก็คือวิชาพยากรณ์ศาสตร์ โดยศาสตราจารย์ที่สอนก็คือศาสตราจารย์ซีบิลเทโลนีและสิ่งที่เทโลนีสอนในชั่วโมงนี้ก็คือการพยากรณ์จากถ้วยชา เทโลนี่ที่รู้สึกว่าถ้วยชาของแฮร์รี่มีลางร้าย ก็เลยให้รอนลองพยากรณ์ดู ซึ่งสิ่งที่รอนอ่านนั้นก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ตรงกับสิ่งที่เทโลนี่คิด และเธอก็ได้ขอถ้วยชานั้นมาดู ซึ่งเธอนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่ารูปที่แฮร์รี่ได้นั้นก็คือกริม และในความหมายของกริมก็คือเป็นลางร้ายที่อันตรายที่สุดและเร้นลับที่สุด เพราะว่ามันนั้นก็สื่อถึงความตายได้เลยเช่นกัน หลังจากหมดคาบเรียนของเทโลนี่ก็ได้ไปเรียนวิชาของแฮกริดต่อ ซึ่งแฮกริดก็ได้สอนวิชาสัตว์วิเศษ และในคาบเรียนนี้ก็คือการสอนลักษณะนิสัยของฮิปโปกริฟซึ่งลักษณะของมันก็คล้ายกับกริฟฟอนมาก แต่ต่างกันตรงที่ว่าลักษณะข้างหลังเป็นม้า คนที่อาสาจะขี่ฮิปโปกริฟก็คือแฮร์รี่ ซึ่งแฮร์รี่ก็นะ ก็เหมือนจะอาสาแบบไม่เต็มใจสักเท่าไหร่ แฮกริดก็ได้ทำหน้าที่อาจารย์อย่างยอดเยี่ยมมาก คือการสอนแฮร์รี่ที่ทำให้ฮิปโปกริฟนั้นเชื่องต่อแฮร์รี่ได้ แฮกริดได้ให้แฮร์รี่ขี่สัตว์ตัวนี้ ซึ่งฉากนี้ก็เป็นฉากที่สวยงามมากๆ และพอแฮร์รี่กลับมาตรงจุดที่แฮกริดสอน มาฟอยก็ได้ไปหาเรื่องแฮร์รี่แบบไม่ระวัง ฮิปโปกริฟจึงทำร้ายมาฟอยจนบาดเจ็บ และแฮกริดก็ได้ส่งมาฟอยไปที่ห้องพยาบาล ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ก็ไม่รู้เลยว่าชะตากรรมของฮิปโปกริฟและแฮกริดจะเป็นอย่างไร และต่อมาก็มีหนังสือพิมพ์รายงานข่าวว่าซีเรียสแบล็กนั้นอยู่แถวดับทาวน์ทุกคนที่ได้อ่านข่าวนี้ก็กังวลว่าจะมาที่ฮอกวอตส์หรือเปล่า เพราะว่าสถานที่นั้นอยู่ใกล้ฮอกวอตส์มาก และฉากก็ได้ตัดไปที่วิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืด โดยที่ศาสตราจารย์อาเดลูปินเป็นคนสอน และในคาบเรียนวิชานี้ก็คือการจัดการกับบ็อกการ์ดซึ่งบ็อกการ์ดนั้นจะแสดงสิ่งที่คนกลัวที่สุด ให้มันออกมาเป็นรูปธรรมมากที่สุด ซึ่งในการเรียนครั้งนี้ทุกคนก็สนุกกับมันเป็นอย่างมาก แต่พอถึงคิวของแฮร์รี่บ็อกการ์ดก็ได้เห็นสิ่งที่กลัวภายในจิตใจ นั่นก็คือผู้คุมวิญญาณ ลูปินที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้มาขวางไว้ และก็ได้ยกเลิกการสอนในคาบนี้ และต่อมาทุกคนที่มีใบอนุญาตก็เตรียมที่จะไปหมู่บ้านฮอกมีดมีแต่แฮร์รี่ที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ไป เพราะเหตุผลที่ว่าผู้ปกครองไม่ได้เซ็นใบอนุญาตให้กับแฮร์รี่ ลูปินได้คุยกับแฮร์รี่เป็นการส่วนตัว ถึงสิ่งลูปินที่ได้ขวางแฮร์รี่ไว้จากบ็อกการ์ดลูปินได้เห็นความกลัวในจิตใจของแฮร์รี่ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ผู้คุมวิญญาณ แต่สิ่งที่แฮร์รี่กลัวจริงๆนั้นมันก็คือลอร์ดโวลเดอมอร์ และสิ่งที่ลูปินพูดมันก็ตรงอย่างที่แฮร์รี่คิด แต่ในคืนที่อยู่บนรถไฟที่แฮร์รี่ได้เห็นผู้คุมวิญญาณ แต่ก่อนที่แฮร์รี่จะสลบไปนั้นก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องเรียกแฮร์รี่ และลูปินก็ได้เล่าเรื่องของพ่อแม่ของแฮร์รี่ให้ฟัง และต่อมาก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เด็กกริฟฟินดอร์เข้าบ้านตัวเองไม่ได้ เพราะรูปที่อยู่หน้าห้องกริฟฟินดอร์นั้นฉีกขาดดัมเบิลดอร์ที่เข้ามาก็ได้พยายามที่จะตามหาสุภาพสตรีอ้วน แต่ฟิลได้เห็นซะก่อนดัมเบิลดอร์ก็เลยเข้าไปถามสุภาพสตรีอ้วนดัมเบิลดอร์ก็ถามด้วยความสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น และสุภาพสตรีอ้วนก็ได้บอกว่าซีเรียสแบล็กบุกมาถึงฮอกวอตส์แล้วดัมเบิลดอร์ก็เลยตัดสินใจให้นักเรียนกริฟฟินดอร์ทุกคนไปนอนที่โถงกลางของโรงเรียน ดัมเบิลดอร์ได้คุยกับเซวัสสเนปว่าเขายินดีที่จะส่งนักเรียนกลับบ้าน ถ้าเกิดว่าโรงเรียนฮอกวอตส์เริ่มไม่ปลอดภัย และต่อมาในคาบเรียนของลูปินศาสตราจารย์สเนปก็เป็นคนสอนแทน แต่ในวิชาเรียนนี้สเนปได้สอนถึงเรื่องมนุษย์หมาป่า ทั้งๆที่จริงแล้วตามบทหนังสือก็ยังไม่ถึงหน้าที่จะต้องเรียน และในการแข่งควิดดิชระหว่างกริฟฟินดอร์กับฮัฟเฟิลพัฟในขณะที่แฮร์รี่ไล่ล่าลูกโกลเด้นสนิชผู้คุมวิญญาณได้เข้ามาแทรกแซงกิจกรรมในโรงเรียนในระหว่างการแข่งควิดดิชจนทำให้แฮร์รี่ต้องตกจากไม้กวาดดัมเบิลดอร์ที่เห็นเหตุการณ์ก็ได้ช่วยแฮร์รี่ไว้แฮร์รี่ที่ฟื้นตัวมาจากห้องพยาบาลเขาก็ได้รู้ว่าไม้กวาดของเขานั้นหักไปแล้วเพราะไม้กวาดของแฮร์รี่นั้นดันไปตกที่ต้นวิลโลว์จอมหวดแฮร์รี่ได้คุยกับลูปินถึงเรื่องที่เกิดขึ้นและแฮร์รี่ก็ต้องการให้ลูปินสอนคาถาที่ไว้ใช้ปราบผู้คุมวิญญาณและในช่วงวันหยุดกลางภาคแฮร์รี่ก็ต้องการที่จะไปหมู่บ้านฮอกมีดแต่ด้วยความที่แฮร์รี่ไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองแฮร์รี่เลยใช้ผ้าคลุมล่องหนในการลักลอบเข้าไปแต่ทางที่เขาไปนั้นได้ไปเจอเฟร็ดกับจอร์จทั้งสองเลยล่าแฮร์รี่เพื่อที่จะให้อะไรบางอย่างกับแฮร์รี่และสิ่งที่สองพี่น้องวิลลี่ให้ก็คือแผนที่ตัวกวนซึ่งมันคือแผนที่ทั้งหมดในฮอกวอตส์และแถมยังรู้ด้วยว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเฟร็ดจอร์จก็ได้บอกทางลับที่จะไปฮอกมีดได้เร็วที่สุดจากนั้นแฮร์รี่ก็ได้ไปตามทางที่เฟร็ดกับจอร์จบอกทางด้านของเฮอร์ไมโอนี่และรอนที่ได้ออกมาคุยกันข้างนอกก็ได้เจอกับมาฟอยที่เข้ามาก่อกวนแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นแฮร์รี่ที่จัดการกับพวกมาฟอยจนหนีออกไปและทั้งสามก็ได้เข้าไปที่หมู่บ้านฮอกมิดอีกครั้งหนึ่งแฮร์รี่ได้เจอนายกรัฐมนตรีระหว่างทางและทั้งสามก็ได้ยินเรื่องที่พวกเขานั้นจะคุยกันเรื่องของแฮร์รี่แฮร์รี่ที่ไม่รอช้าก็ได้ใช้ผ้าคลุมล่องหนเดินตามไปแล้วพอไปถึงห้องที่ทั้ง3คนคุยกันแฮร์รี่ก็ได้รู้ว่าซีเรียสแบล็คคือสาเหตุการตายของพ่อแม่ของเขาและแถมยังฆ่าเพื่อนรักอย่างปีเตอร์แพทริกกรูอีกด้วยแต่มากอนนากัลไม่เชื่อว่าซีเรียสจะฆ่าแฮร์รี่เพราะว่าซีเรียสคือพ่อทูนหัวของแฮร์รี่ซึ่งนั่นก็ทำให้แฮร์รี่รู้สึกช็อกและต้องการอยากจะฆ่าซีเรียสด้วยซ้ำและในช่วงเปิดเทอมลูปินก็ได้สอนคาถาผู้พิทักษ์ให้กับแฮร์รี่ซึ่งทีแรกแฮร์รี่ก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าคาถานี้เป็นคาถาที่ยากมากแต่สุดท้ายแล้วแฮร์รี่ก็สามารถทำได้เพราะว่าแฮร์รี่จินตนาการว่าเขานั้นได้อยู่ร่วมกันกับพ่อแม่และต่อมาทั้ง 3 ได้ไปหาแฮกริดเรื่องการไต่สวนคดีที่ฮิปโปกริฟทำร้ายลูกชายของลูเซียสซึ่งถึงแม้แฮกริดจะไม่ได้โดนไล่ออกจากฮอกวอตส์แต่สัตว์เลี้ยงของเขาอย่างฮิปโปกริฟก็ต้องถูกโดนโทษประหารและในคืนหนึ่งขณะที่แฮร์รี่ดูแผนที่ตัวกวนเขานั้นก็ต้องประหลาดใจไปอย่างมากเพราะเขาเห็นชื่อชื่อหนึ่งที่คิดว่าตายไปแล้วยังมีชีวิตอยู่ซึ่งคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือปีเตอร์แพทริกกรูแต่เมื่อแฮร์รี่ออกไปหาก็ไม่ได้เจออะไรแต่แฮร์รี่กลับเจอสเนปที่กำลังสอบสวนเขาอยู่และอาเดลูปินก็ได้เข้ามาช่วยลูปินรู้สึกโกรธมากที่ไม่บอกเรื่องแผนที่ตัวกวนเพราะพ่อแม่ของแฮร์รี่ปกป้องแฮร์รี่ด้วยชีวิตแต่แฮร์รี่กลับตอบแทนสิ่งนั้นด้วยการที่ไม่รักษาชีวิตตัวเองเลยลูปินได้สั่งแฮร์รี่กลับไปนอนแต่ก่อนที่แฮร์รี่จะไปแฮร์รี่ก็ได้บอกว่าเขานั้นได้เห็นคนหนึ่งที่คิดว่าตายไปแล้วยังอยู่ที่นี่ซึ่งคนคนนั้นก็คือปีเตอร์และนั่นก็ทำให้ลูปินรู้สึกอึ้งเป็นอย่างมากและในวิชาพยากรณ์ศาสตร์เฮอร์ไมโอนี่โมโหในสิ่งที่ซีวิลพูดเธอได้ปัดลูกแก้วพยากรณ์แล้วก็เดินออกไปแฮร์รี่ที่เห็นลูกแก้วพยากรณ์ตกมาตามบันไดเขานั้นก็ได้อาสาเพื่อที่จะขึ้นไปเก็บไว้ที่เดิมแฮร์รี่ได้เห็นใครบางคนจากลูกแก้วและศาสตราจารย์ทรีลอนี่ก็ได้เข้ามาทำนายโดยที่เธอนั้นไม่รู้ตัวเธอนั้นได้ทำนายไว้ว่าจะมีคนที่หักหลังเพื่อนของเขามาปรากฏตัวในคืนนี้คนที่มีจิตใจต่ำทรามและเลือดบริสุทธิ์นั้นจะไหลรินและในที่สุดแล้วเจ้านายกับลูกน้องก็จะได้อยู่ด้วยกันแฮร์รี่นั้นก็รู้สึกตกใจในสิ่งที่เขาได้ยินและก็ได้เดินจากไป แล้วในวันประหารฮิปโปกริฟทั้งสามก็ได้เข้ามาหาแฮกริดเพราะเขานั้นอยากอยู่เป็นเพื่อนแฮกริดในวันที่ฮิปโปกริฟตาย แต่แฮกริดนั้นไม่เห็นด้วยเพราะว่าการที่มีพวกเขาอยู่จะทำให้เกิดเรื่องมากกว่าเดิม แต่แล้วก็ได้มีหินปริศนาสองก้อนโยนใส่พวกเขา แต่พอแฮร์รี่หันไปก็ได้รู้ว่าดัมเบิลดอร์รัฐมนตรีและเพชฌฆาตได้มาที่บ้านของแฮกริดแล้ว ทั้งสามได้ออกมาสังเกตการณ์อยู่ห่างๆ และหลังจากนั้นการประหารฮิปโปกริฟก็ได้เริ่มขึ้น หนูสแคปเปอร์ได้กัดรอนและก็ได้วิ่งหนีเข้าไปที่ต้นวิลโลว์จอมหวด แต่รอนก็สามารถจับสแคปเปอร์ไว้ได้ แต่ตรงที่ที่รอนอยู่นั้นมันก็คือใต้ต้นวิลโลว์จอมหวด แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ก็ต้องการให้รอนออกมาจากต้นนั้น รอนได้ชี้ไปที่ข้างหลังทั้งสอง เพราะว่ามีหมาป่าตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังพวกเขา แต่แล้วมันก็ได้ลากรอนเข้าไปในต้นวิลโลว์จอมหวด ซึ่งทั้งสองก็ต้องการที่จะเข้าไปแต่มันก็ทุลักทุเลมากเพราะว่าต้นวิลโลว์จอมหวดไม่ให้เข้าไปง่ายๆ แต่เมื่อทั้งสองได้เข้าไปที่ต้นวิลโลว์จอมหวดก็ได้รู้ว่าใต้ต้นวิลโลว์จอมหวดคือทางลัดเข้าไปที่เพิงโหยหวน และแฮร์รี่ก็ได้รู้ความจริงว่าหมาป่าตัวนั้นก็คือซีเรียสแบล็กแฮร์รี่ที่ได้เห็นซีเรียสแบล็กก็ต้องการที่จะใช้ไม้กายสิทธิ์จัดการซีเรียสแบล็กแต่ศาสตราจารย์ลูปินก็ได้มาปลดไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่ซะก่อน แล้วก็ตามด้วยสเนปที่เข้ามาตามหลังสเนปก็เกือบจะจับซีเรียสได้แฮร์รี่ได้ใช้ไม้ของเฮอร์ไมโอนี่และก็ไล่คาถาจนสเนปนั้นกระเด็นออกไปจนสลบซีเรียสและลูปินก็พยายามที่จะเล่าความจริงให้กับแฮร์รี่พร้อมกับพิสูจน์ว่าซีเรียสนั้นไม่ใช่ฆาตกร ลูปินและซีเรียสก็ได้พยายามไล่คาถาใส่หนูของรอน แล้วความจริงก็ได้ปรากฏเพราะว่าหนูของรอนนั้นคือปีเตอร์แพทริกกรูพอแฮร์รี่ได้เห็นปีเตอร์อยู่ต่อหน้าเขานั้นก็รู้สึกโกรธขึ้นมาทันที ลูปินได้ลากปีเตอร์ขึ้นมา เพราะว่าพวกเขาอยากให้ปีเตอร์ไปรับโทษและไปที่คุกอัคคาบัน ซีเรียสก็ได้คุยกับแฮร์รี่เรื่องที่เขานั้นอยากจะให้แฮร์รี่ไปอยู่กับเขา แต่หลังจากนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ลูปินก็ได้กลายเป็นมนุษย์หมาป่า ซึ่งสเนปที่ออกมาตามหลังก็ได้กันพวกเด็กๆไว้ ซีเรียสก็ได้กลายเป็นหมาป่าเพื่อที่จะหยุดลูปินอีกทีหนึ่งแต่ซีเรียสนั้นสู้ไม่ได้ก็เลยย้ายเป้าหมายไปที่แฮร์รี่ และในขณะที่ลูปินในร่างมนุษย์หมาป่ากำลังจะทำร้ายแฮร์รี่ แต่ก็มีเสียงหอนปริศนาที่ทำให้ลูปินนั้นเบี่ยงเบนไปหาเสียงนั้น แฮร์รี่ที่ได้เห็นซีเรียสเดินจากไปเขานั้นก็ได้ตามซีเรียส แต่ผู้คุมวิญญาณที่ตามมาก็มีจำนวนมาก แฮร์รี่ก็ไม่สามารถต้านทานผู้คุมวิญญาณที่มีจำนวนมากได้อยู่ และทั้งสองก็ได้โดนผู้คุมวิญญาณเล่นงานจนซีเรียสนั้นเกือบตาย แต่แล้วก็มีออร่ากวางปริศนาได้โผล่ขึ้นมา และออร่านั้นก็คือคาถาผู้พิทักษ์ที่ใครสักคนร่ายออกมา และแฮร์รี่ก็ได้ฟื้นมาอีกทีที่ห้องพยาบาล ดัมเบิลดอร์ได้เข้ามาหาทั้ง 3 และทั้ง 3 นั้นก็ได้พูดความจริงให้ดัมเบิลดอร์ฟัง ว่าที่จริงแล้วคนที่เป็นฆาตกรไม่ใช่ซีเรียสแต่กลับเป็นปีเตอร์ที่ยังไม่ตายและก็ได้โยนความผิดให้กับซีเรียสซึ่งดัมเบิลดอร์ก็เชื่อทั้ง 3 คน แต่ดัมเบิลดอร์ก็ได้พูดว่าถึงเสียงของเด็กจะจริงมากขนาดไหน มันก็ไม่มีน้ำหนัก แล้วดัมเบิลดอร์ก็ได้บอกกับเฮอร์ไมโอนี่ว่าให้ใช้สิ่งที่ตัวเองมี แล้วก็ได้พูดต่อไปว่าเธอนั้นรู้กฎดีว่าอย่าให้ใครเห็น และให้หมุนมันแค่ 3 รอบ และถ้าเกิดว่าไปแล้วไม่รู้จะเริ่มยังไง ให้เดินตามรอยเท้าเดิมจะดีที่สุด และเฮอร์ไมโอนี่ก็เลือกที่จะไปกับแฮร์รี่แค่ 2 คน เพราะว่ารอนนั้นบาดเจ็บ ซึ่งสิ่งแรกที่เฮอร์ไมโอนี่ทำก็คือการไปช่วยเหลือปัปปิก หรือฮิปโปกริฟที่กำลังจะโดนประหาร แต่ก่อนที่จะไปช่วยฮิปโปกริฟแฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ที่ย้อนอดีตมาก็ต้องทำให้พวกแฮร์รี่ที่อยู่ในไทม์ไลน์หลักรู้ตัวซะก่อน ว่าดัมเบิลดอร์รัฐมนตรีและเพชฌฆาตกำลังจะมา หลังจากที่เพชฌฆาตและรัฐมนตรีที่เห็นว่าฮิปโปกริฟยังอยู่ เฮอร์ไมโอนี่และแฮร์รี่ก็ได้นำฮิปโปกริฟออกมาได้สำเร็จ และที่เหลือก็รอเวลาที่จะให้พวกแฮร์รี่นั้นออกมาจากใต้ต้นวิลโลว์จอมหวด และหลังจากที่ลูปินกลายเป็นมนุษย์หมาป่า ทั้งสองก็ได้เดินไปอีกทางหนึ่ง และก็ได้เห็นแฮร์รี่นั้นกำลังจะโดนลูปินทำร้าย และก็ได้เฉลยเสียงหอนปริศนาที่ได้ยินก่อนหน้านี้ นั่นก็คือฝีมือของเฮอร์ไมโอนี่ เขานั้นได้ล่อลูปินออกมาจากแฮร์รี่ในไทม์ไลน์หลัก ทั้งสองได้หนีลูปินจนเฮอร์ไมโอนี่นั้นเกือบจะโดนลูปินจัดการ แต่แล้วฮิปโปกริฟก็ได้มาช่วยเฮอร์ไมโอนี่จนรอดปลอดภัย และแฮร์รี่ก็ได้รีบไปที่อีกฟากหนึ่งของบึง เขานั้นต้องการที่จะเห็นพ่อของตัวเองร่ายคาถาช่วยแฮร์รี่ แฮร์รี่ที่คิดว่าก่อนที่เขานั้นจะสลบไป เขานั้นคิดว่าพ่อของเขาร่ายคาถาผู้พิทักษ์เพื่อช่วยเขา แต่แล้วแฮร์รี่ที่เห็นว่าตัวเองในไทม์ไลน์หลักนั้นกำลังจะตาย เขานั้นก็ได้เสกคาถาผู้พิทักษ์ไล่ผู้คุมวิญญาณนับร้อย ซึ่งที่จริงแล้วคนที่ไล่คาถาผู้พิทักษ์นั่นก็คือตัวเขาเองไม่ใช่พ่อของเขา และแฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่ได้ขี่ฮิปโปกริฟไปช่วยซีเรียส ซีเรียสได้ร่ำลาแฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ก่อนที่เขานั้นจะจากไป และทั้งสองก็ได้กลับมาที่จุดเริ่มต้นในไทม์ไลน์หลักก่อนที่พวกเขาทั้งคู่นั้นจะย้อนอดีตไป แฮร์รี่ได้เข้าไปหาลูปิน และก็ได้รู้ว่าลูปินนั้นลาออก เพราะว่ามีคนปล่อยข่าวว่าลูปินนั้นเป็นมนุษย์หมาป่า แต่ก่อนที่ลูปินจะไปลูปินก็ได้คืนแผนที่ตัวกวนให้กับแฮร์รี่ แฮร์รี่ได้เดินเข้ามาที่โถงใหญ่ของโรงเรียน แล้วก็ได้รู้ว่ามีใครบางคนส่งไม้กวาดแล้วก็ปากกาขนนกอันใหม่ให้กับแฮร์รี่ ซึ่งไม้กวาดที่แฮร์รี่ได้นั้นมันก็คือไฟโบ และไม้กวาดนี้ก็เป็นไม้กวาดที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมา แฮร์รี่ก็จะได้ใช้มันแน่ๆในภาคต่อไป ซึ่งนั่นก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์กับถ้วยอัคนี